มือใหม่หัดขายใน Etsy มีสินค้าแค่ชิ้นเดียวจะขายได้ไหม ทำยังไงถึงจะให้เรามีสินค้าได้แบบ สิบยี่สิบ รายการลงใน Etsy เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Tanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์ให้ Go Inter นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่องุ่นจะมาบอกวิธีลงสินค้าสำหรับมือใหม่หัดขาย มีสินค้าแค่ชิ้นเดียวทำยังไงดีนะคะ วิธีการก็คือทาง Etsy นะคะ แนะนำบอกว่าถ้าเรามีสินค้าแค่ชิ้นเดียวสมมติเรามีเทียนแฮนด์เมดรูปหัวใจเนาะ ตอนนี้มันมีแค่ชิ้นเดียวลงขายก็ลูกค้าก็ไม่มีทางเห็นนะคะ สู้คู่แข่งก็ไม่ได้ เพราะว่าคู่แข่งเขามีถึงร้อยรายการเขาถึงจะขายดีนะคะ ทำยังไงที่จะทำให้สินค้าเรามีหลายๆรายการหรือหลายๆ listing นะคะ อย่างแรกเลย Etsy แนะนำบอกว่าให้เราอะค่ะลงสีหลายๆสีไปเลยค่ะ เอ่อ อย่างเช่นสมมุติเป็นเทียนรูปหัวใจสีแดง อ้าว เราก็ไปทำเทียนรูปหัวใจสีชมพู สีเหลือง สีแดง สีส้ม เอาให้ครบทุกสีเลยค่ะ เราก็ได้เป็น สิบยี่สิบ รายการแล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็อาจจะทำเทียนรูป เอ่อ อะไรดีอะ รูปดาว อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ทำอีกส้มเขียวเหลืองแดงฟ้า ก็อีก สิบยี่สิบ รายการเห็นไหมคะ เราก็มีรายการที่จะลงมากขึ้น เพราะว่าการที่เราลงสินค้าชิ้นเดียวแล้วมันก็มาบอกพี่องุ่นว่า พี่องุ่นคะทำไมขายไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแน่นอนค่ะ เพราะว่าสินค้าแค่ชิ้นเดียวโอกาสการเห็นเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นพี่องุ่นแนะนำว่าให้มีสินค้าสักหนึ่งร้อยรายการค่ะ ซึ่งวิธีง่ายๆอย่างพี่องุ่นบอกเลยค่ะ ถ้าเป็นสมมติเทียนแฮนด์เมดก็ลงหลายๆสี หรือว่าเป็นเสื้อยืดอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะเราก็ลงให้เลยลงไปเลยค่ะหลายๆสีเป็น สิบยี่สิบ สีอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถแตกสีได้แตกลายได้ อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะมีสินค้าเป็นร้อยๆรายการได้นะคะ โอเค อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเนาะ เพราะว่าในการ search หาสินค้าของลูกค้าใน Etsy เนี่ย เวลาเรา search เขา search เนี่ยเขาก็จะถ้าเป็นแค่สินค้าแค่ชิ้นเดียวโอกาสการเห็นแทบไม่มีการขายแทบไม่มีเลยค่ะ ดังนั้นไปลงสินค้ากันให้ได้ร้อยรายการนะคะเพื่อนๆ อันนี้เคล็ดลับดีๆนะคะ วันนี้พี่องุ่นบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ